กรณีที่เราออกแบบตึกแถวคสลสูงสามชั้น เพื่อทำเป็นสำนักงานไว้ชั้นล่าง แล้วก็ชั้นที่สองชั้นที่สามเนี่ยเป็น อ่าที่อยู่อาศัย เราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างครับอาจารย์
อ่าอันนี้ก็คือเป็นตึกแถวเลยนะ
ตึกแถว
ไม่ใช่บ้านแถว
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเป็นตึกแถวเมื่อไหร่เนี่ยก็ไปดูในกฎหมายที่เกี่ยวกับห้องแถวตึกแถวห้องแถวกับตึกแถวเนี่ยมันจะไปคู่กันไปเลย
ครับ ใบคู่กันครับ
โดยส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นตึกแถวแล้วก็แสดงว่าต้องมีที่ว่างด้านหลังเนี่ยไม่น้อยกว่าสามเมตรทันที
ครับ
นะครับห้ามมีกั้นรั้วกั้นอะไรเพื่อเป็นทางหนีไฟ
อ่า ครับ
ส่วนระยะล่นแนวอาคารด้านหน้าเนี่ย
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งขนาดความกว้างของถนน
ครับ
สองก็คืออ่าในส่วนที่มันตรงเนี้ยนะครับว่าจะต้องล่นเข้ามาเท่าไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นความกว้างของถนนเนี่ยตรงนี้สำคัญ เช่น หลายคนมาท่องกันหน้าสองหลังสามเนี่ยผิด นะครับไม่ใช่นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าตึกแถวเนี่ยสร้างอยู่บนถนนฟังให้ดีนะครับ เช่นหกเมตรแบบนี้ ก็บอกต้องห่างจากกึ่งกลางถนนมาไม่น้อยกว่าหกเมตร
อ่าหกเมตร
แสดงครึ่งหนึ่งเข้ามาแล้วสาม
ครับ
และต้องเข้ามาอีกสามเมตรอ่าเห็นไหมครับ
ครับ
ไม่ใช่สองเมตรนะเห็นไหมยัง เพราะฉะนั้นถ้าทำขึ้นไปสามแอบเนี้ยสองเมตรเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าผิดทันที
จำ
ที่ใบอนุญาตที่พูดกันไปแล้วว่ามันผิดทันทีเลยต
ค้รับ
องมารื้อถอนทีหลังนะครับเพราะต้องล่นเข้ามาอีกหนึ่งเมตร นะครับเพราะฉะนั้นให้รวมจากกึ่งกลางถนนมาเนี่ยนะครับไม่น้อยกว่าสามเมตร
ครับ
ในกรณีที่ถนนมีความกว้างน้อยกว่าสิบเมตร
ครับ
ในวงเล็บหนึ่ง อ่าเพราะฉะนั้นพอในวงเล็บสอง นะครับ ก็คือถนนสาธารณะที่มีความกว้าง ตั้งแต่สิบเมตรจนถึง อ่าไม่เกินยี่สิบเมตรแสดงว่าล่นหนึ่งในสิบแค่นั้นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถนนนี้มีความกว้างสิบสองเมตร ก็ล่นแค่ หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตร
หนึ่งจุดสองใช่ครับ
อ่าเข้ามาแค่นั้นเองเห็นไหมครับ มันไม่ใช่สองหน้าสองหลังสามผิดกันหมดเลย ทีนี้ถ้าในกรณีที่
เสียดายเลย
อ่าถนนสาธารณะนั้นมีความกว้างตั้งแต่หรือว่าเกินยี่สิบเมตรตัวทีนะครับเกินยี่สิบเมตรขึ้นไป ก็ล่นไม่น้อยกว่าสองเมตรอ่าเห็นหรือยัง
ครับ สิบเปอร์เซ็นต์
นะครับแล้วอีกตัวนึงก็อีกก็คือต้องไปดูว่ามันมีกฎกระทรวงผังเมืองรวมไหม
ครับ
ที่บังคับที่ว่างไหมอ่านั่นเรื่องที่ว่างอีก
อ่าครับ
นะครับบางทีที่ว่างไม่น้อยกว่าหกเมตร
อืม
อ่าหรือประกาศของทางหลวง
อืม
อ่าที่ว่างนะครับเมื่อหกเมตรแล้วจะต้องล่นเข้ามาอีกนะครับ
อืม
แนวอาคารล่นเข้ามาอีกทีนะเพราะตรงนั้นบังคับเฉพาะที่ว่าง
ครับ
อืมเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเวลากฎหมายเนี่ยเวลาออกแบบเรื่องอะไรแบบนี้เราต้องดูไว้ทบทวนครบถ้วนต่างๆ
อืม
ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะครับถามไปเลยที่หน่วยงานท้องถิ่นนั้น
ครับ
นะครับเพราะในพรบควบคุมอาคารสองห้าสองสอง ในมาตราที่สิบสามตรี สามารถผู้ดำเนินการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของอาคาร หรือสถาปนิกหรือวิศวกรสามารถทำหนังสือสอบถามไปยังหน่วยงานนั้นได้ และหน่วยงานนั้นนะครับต้องตอบภายในสามสิบวันนะครับ
อืม ครับ
ในเรื่องต่างๆต้องทำเป็นหนังสือนะครับโอเคครับ
ครับ ขอบคุณครับ